เอาหนุ่มรูปหล่อลงจากรถสักครู่ครับขออนุญาตตรวจค้นนะครับตรวจอาวุธนะครับยาเสพติดนะครับ เอาลงมาก่อนนะครับ
อ่าทำไมต้องตรวจด้วยครับเพราะว่ากลับบ้านเฉยๆไม่ใช่ครับผม
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วเราออกมาจากรถแป๊บนึง น้องออกมาจากรถแป๊บนึงเอามาก่อนอ่าเดี๋ยวพี่ดูรถนะขออนุญาตนะครับ
เชิญเลยครับผมได้ฮะ
เดี๋ยวดูตัวนิดนึงขออนุญาตนะครับ
ครับผมเชิญเลยครับผมโอเค
อ่ะมีบัตรประชาชนไหม
ครับ มีครับผม
อ่ะเอาให้เจ้าที่ดูนิดนึง ขออนุญาตนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราดูก่อนเราดูดูเจ้าหน้าที่ตรวจค้นก่อนนะครับ
ได้ครับ
เดี๋ยวนะ เราดูเจ้าหน้าที่
จากสอนอไหนนะครับพี่ครับ
ห้วยขวางครับผม
มือขวางครับ
ห้วยขวางโอเคครับผม
ครับเอาบัตรมาเอาบัตรให้เจ้าที่
บัตรดูนิดนึงดูบัตรนิดนึง
โชว์นะครับโชว์อย่างเดียวนะฮะ
อ่าเดี๋ยวดูนิดนึงขอตรวจสอบนิดนึงนะครับผม
ครับ
โอเค
ครับ โอเคนะครับ
ครับผม
ครับผม
เอาถ่ายไว้ด้วยเขาชอบถ่ายเราถ่ายเขาไว้ด้วย
ได้เนี่ย เออ
ครับ
เขาถ่ายไว้ด้วยเอากล้องถ่ายไว้ด้วย
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
ได้
ถ่ายวิดีโอเหมือนกันนะครับผม
ฟรีผมโอเคเพราะปกติ
ตามหน้าที่นะครับ เห็นเราชอบถ่ายเจ้าหน้าที่เขาถ่ายไว้ด้วย
ใช่เพราะว่าผมถ่ายไว้
เผื่อว่าเราไปโพสต์แล้วมันเกิดความเสียหายกับเจ้าที่เขาจะได้ตามตัวถูก
ไม่มีไม่มี ใช่
ใช่
ได้เลยครับได้เลยฮะ
เออ ถ้าเกิดไม่มีอะไรก็คือไม่มีอะไรนั่นแหละเราก็ดูเนี่ยตรวจค้น
ครับผม
ปกติ
คือบางครั้งอ่ะเรารู้เท่าไม่ถึงการไปโพสต์ใช่ไหม
โอเค โอนไปผมไม่โพสต์
พอไม่สั่งสั่งพี่พอไปโพสต์เสร็จแล้วมันมีบางคนอ่ะเขามาออกความคิดเห็นอ่ะ อันนั้นอ่ะมันก็มีความผิดนะ
อ๋อ ไม่มีไม่มี
ถ้าออกความคิดเห็นชื่นชมไม่เป็นไรแต่บางทีเขาออกความคิดเห็นในรูปแบบว่า
ครับ
ไม่เข้าท่านะมันก็มันก็ต้อง รับผิดชอบตัวเองไป
โอเคครับ
จะได้ตามถูกนะ
งั้นเรียบร้อยนะฮะ
เชิญครับเชิญครับ
โอเคขอบคุณครับผมขอบคุณมาก
ครับผม
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
นะครับ
โอเค
ครับขอบคุณมากนะฮะโอเคครับ
ครับครับครับ